สวัสดีครับ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยหนึ่งครับ ผมพามาเบิ่งบักเขียบ บักเขียบหนังคั่งครับ บักเขียบพันธุ์หนังคั่ง ผมปลูกไว้ปีที่แล้วเนี่ยครับ ปีที่แล้วผมเอามาเสียบข้างไว้ มันใหญ่เร็วครับ ผมบ่ได้ปลูกเม็ดเด้ ผมเอายอดมาแล้วมาเสียบข้าง มาเสียบข้าง ผมก็ได้มาหลายพันธุ์เลยเด้อ ผมให้เบิ่ง นี่ครับ อันนี้คือต้นเก่าบักเขียบหนังธรรมดา ผมก็เอามาเสียบไว้จั่งซี้ ได้ปีกว่าๆ เข้าปีที่สองแล้วครับ ปีกว่าๆ นี่แหละครับ หน่วยมันดก มันหน่วยบ่ใหญ่ ปกติมันหน่วยใหญ่กว่านี้ครับ แล้วสีมันบ่ทันออกเท่าใดนำ นี่ครับ อันนี้คือตอเก่าครับ ตอเก่ากับหน่วยสีเขียว ตอใหม่ก็เป็นหนังคั่ง ดกครับ ปีนี้มันดก มีหนังคั่งสีม่วง แล้วก็หนังสีทองครับ อันนี้ก็หนังสีม่วง เดี๋ยวผมให้เบิ่งหนังสีทอง โอ้ นี่ครับ ต้นหนังสีทอง หนังสีทอง หนังสีทองหน่วยมันยังน้อยอยู่ครับ มันเลยบ่ทันออกสี ปกติสีมันจะเหลืองกว่านี้ครับ ถ้ามันแก่จัด หน่วยบ่งามครับ มันน้อยครับ ปีนี้ มันจะเหลืองกว่านี้เด้อครับ มันจะบ่แม่นสีจั่งซี้ เวลามันแก่จัด สีจะประมาณนี้แหละครับเนี่ย ถ้าแก่จัดแล้วจะเหลือง เหลืองทองลักษณะแบบนี้แหละ อันนี้คือหนังสีทองครับ อันนี้พันธุ์สับปะรด พันธุ์สับปะรด เวลาสุกแล้วรสชาติมันจะออกจั่งใดล่ะ หวานๆ อมเปรี้ยวนะไหมครับ คล้ายๆ รสชาติของสับปะรดของบักนัดนะครับ เขาเลยเอิ้นพันธุ์สับปะรด พันธุ์สับปะรดครับ ประมาณนี้แหละ ดก ดกทุกพันธุ์ครับปีนี้ เดี๋ยวครับ อันนี้ก็สับปะรดครับ สับปะรด อันนี้สับปะรดคือกันครับ สับปะรดคือออสเตรเลียเนาะ ผมก็หลง แต่ว่าต้นพี้สิเป็นออสเตรเลีย ออสเตรเลียหน่วยเขาจะกลมกว่า สับปะรดเขาจะหน่วยรีครับ แม่น อันนี้ออสเตรเลีย ออสเตรเลีย นี่ครับ ออสเตรเลียจะออกกลมๆ แบบนี้แหละครับ ครับ มันมีอีก สองอย่างครับที่บ่ทันติดหน่วย อันนี้แดงฮาวายครับกำลังออกดอกบ่ทันติดหน่วยเลยผมลุ้นว่ามันจะติดเห็นบ่ครับปีนี้ แดงฮาวายครับเนี่ย แดงฮาวายในเนื้อในเขาจะสีแดงเลยได้ครับสีแดงอมชมพู เนื้อในของเขามันบ่ติด แล้วก็แดงอิสราเอลก็บ่ทันติดครับแดงอิสราเอลเนี่ยก็ ปกติก็ติดหน่วยทุกปีครับแต่ว่าปีนี้บ่ทันติด อีกพันธุ์หนึ่งที่ผมลุ้นอยู่นี่ครับไอลามา อันนี้ซื้อกิ่งมาบอกยังแพงเลยครับนี่เอามาเสียบขางไว้บ่ทันไปใส่มาใส่อยู่ มันเป็นผืนเมืองหนาวเนื้อสีชมพูสีแดงสีชมพูเลยครับนี่ ไอลามาสีม่วงสีเพิ่น เอามาทาบขางไว้บ่ทันได้แต่งต้นเก่าออก ดกครับ ว่าดกอยู่ ดกจนหน่วยบ่ใหญ่ ดกทุกต้นครับ มันบ่ทันแก่จัดปานใดครับถ้าแก่จัดสีเขาจะออกแดงกว่านี้ครับ นี่สีเขายังคล้ำๆแน่อยู่ ถ้าแก่จัด นี่ครับแดงอิสราเอล เป็นหน่วย ทุกปีกันครับแต่ว่าปีนี้ออกดอกซ่าบ่ทันติดหน่วยเลย แดงอิสราเอลผิวสีแดงแป๊ดได้เลยครับผิวของเขา นี่ฝ่ายเขียวมันบ่สมบูรณ์ครับบ่ได้ดูแลมัน ฝ้ายเขียว ฝ้ายเขียวหน่วยบ่งามครับ ปลูกไปธรรมชาติไป เป็นสวนปลูกสารพัดครับ <coughs> ผักหวาน บักนาว บักนาวก็เป็นหน่วยกินเบิดปีเด้อครับ บักนาวผม บักนาวก็กินเบิดปี อันนี้ก็หนังครั่ง เบิ่งมันติดหน่วยติล่ะครับเนี่ย เรียงกันมาเลย ดกอยู่ครับ ดกอยู่ นี่แดงอิสราเอลครับ โอ้ย ดอกคักอีหลี แดงอิสราเอล ติดคักคือกันนะครับ ยามมันติดหน่วย เดี๋ยวยามเป็นหน่วยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อ โอเคครับ เลมอนด่างผมครับ เอามาเสียบข้างไว้ เลมอนด่างเนื้อสีส้ม บ่ติดหน่วย ติดแต่บักนาว บ่เป็นดอกเลยครับ อันนี้ใบพันธุ์สับปะรดนะครับเนี่ย นี่หนังครั่งสีม่วง โอเคครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวสุกแล้วผมจะมาถ่ายชิมรสชาติให้เบิ่ง ฝากกดถูกใจ ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อ มีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ